เรื่องว่าขุนนาง เชื้อสาย ทายสิอะไรอิหร่านอีกแล้วครับนะมันแยกกันไม่ได้เลยอิหร่านฝรั่งเศสฮอลันดา <laughs> อะไรเงี้ยในสมัยนี้นะ ขุนนางเชื้อสายอิหร่านท่านหนึ่งนะฮะ มีตำแหน่งว่าออกยาพิชิตเนี่ย ก็พยายาม กีดกัน นะการค้าของฮอลันดาในกรุงศรีอยุธยาโดยอ้างว่าฮอลันดาไปยึดเรือหลวงเรือสำเภาหลวงของไทยในทะเลจีนใต้ที่ผมพูดตอนแรกนะฮะนี่มันก็เป็นเหตุเป็นผลเหมือนกันแต่นี่ไอ้การ กีดกันเนี่ยมันไม่ใช่กีดกันไม่ให้คนไปค้าขายกับฮอลันดาเท่านั้นนะฮะแต่มีการข่มขู่มีการขู่ขวัญพวกชาวฮอลันดาด้วย นี่ผมขอโฆษณานอกรอบหน่อยอีกไม่นานก็จะมีพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะฮะเรียกว่าบ้านฮอลันดาเนี่ยนะครับ จะเปิดบนที่ตั้งของชุมชนฮอลันดาเก่านะฮะ <laughs> ก็หวังว่าท่านจะได้ไปชมกันในไม่นานตอนนี้ก็ยัง กำลังย้ายไอ้รูเสียบปลั๊ก ชั้นล่างอยู่ให้มันขึ้นสูงหน่อยเพราะปีที่แล้วก็น้ำท่วมไปแล้วนะฮะชั้นล่างก็เจ๊งไปเลยนะ ฮะ นี่กลับมาพูดถึงเรื่องไอ้เหตุการณ์เนี่ยนะไอ้บ้านฮอลันดานั่นนะครับถ้าเกิดคุณได้ไปดูนะฮะ เด็กๆหรือท่านอาจารย์ได้เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์เนี่ย ก็ขอให้ลองจินตนาการเอาว่า <laughs> เมื่อ300 ปีที่แล้ว300 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเพื่อข่มขู่ชาวฮอลันดาในอยุธยาเนี่ยออกยาพิชิตเนี่ยท่านร่วมมือกับขุนนางอีกคนหนึ่งที่เป็นคนจีนมีทั้งจีนทั้งแขกทั้งฝรั่งทั้งไทยสนุกมากเลยครับนี่คือ ตอบโจทย์ไหมครับอาจารย์พันธิพา พหุวัฒนธรรมอะไรเนี่ยนะ <laughs> ก็แขกร่วมมือกับจีนนะเพื่อไปล้อมไอ้บ้านฮอลันดาเนี่ยนะก็ถือทั้งอาวุธทั้งคบไฟอะไรแล้วก็ไปร้องโห่อะไรให้ฮอลันดากลัวเพราะอย่าลืมนะว่าฮอลันดาอยู่ที่นี่นี่ ในแต่ละปีนี้ก็ไม่เคยเกิน 30-40 คนนะคนอื่นในชุมชนนั้นก็เป็นชาวไทยชาวมอญชาวอะไรลูกครึ่งอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะเขาก็กลัวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาไม่อยากจะอยู่เมืองไทยต่อนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วง 1663 นี่ก็คือ ฮอลันดาก็เลยตัดสินใจปิดสำนักงานแล้วก็แอบปิดด้วย นะฮะมีจดหมายลับ เพราะว่าถ้าผมไปประกาศปิดราชสำนักสมเด็จพระนารายณ์ต้องปฏิเสธอยู่แล้ว แต่นี่เขาแอบปิดแล้วก็แอบหนีออกมาแล้วก็ทำแสบยิ่งกว่านั้นอีกไม่ได้แอบออกมาอย่างเดียวส่งเรือติดปืนเนี่ย มาแล่นไปแล่นมาระหว่างปากน้ำเจ้าพระยากับแถวแหลมแสมสารอะไรเงี้ยนะฮะ ทาง Eastern Seaboard เนี่ย แล้วก็ยึดเรือหลวงของไทยได้ลำหนึ่งแล้วก็ยึดเรืออื่นได้อีก 2-3 ลำในช่วงที่ปิดอ่าวเนี่ยเราก็เรียกกันว่าเหตุการณ์ปิดอ่าวไทยโดย บริษัท VOC ของฮอลันดานะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยทางราชสำนักไทยก็อยากจะให้ฮอลันดากลับเข้ามาค้าขายฮอลันดาก็อยากกลับเข้ามาเหมือนกันมันก็มีผลประโยชน์มหาศาลอาจารย์ชันวิทย์ท่านเคยบรรยายที่นี่ใช่ไหมฮะว่าอะไรการส่งออกหนังกวางอะไรเนี่ยนะบางทียังน่ากลัวมากเลยว่าบางปีนี่ฮอลันดาสามารถ เอาหนังกวางไปขายที่ญี่ปุ่นถึง 100,000 แผ่นอะไรเงี้ยนะกวางจะตายไปกี่ตัวนะก็คงอย่างน้อย 100,000 ตัวละมั้งนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยคือผลประโยชน์ของเขายังมีครับแล้วเขาก็ยังกลับเข้ามาอยากจะกลับเข้ามาทีนี้ไอ้เงื่อนไขของเขาก็คือต้องทำสัญญาใหม่ก็เลยมีการ ตกลงเซ็นสนธิสัญญาในสิงหาคม 1664 เนี่ยนะฮะ 2207 นะครับ ซึ่งแบบที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกก็เป็นสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคกล่าวคือทางราชสำนักไทยเนี่ย นะนอกจากจะต้องยอมมอบ อะไรซึ่งภายหลังก็เรียกกันว่าสิทธิ นอกอาณาเขตเนี่ยนะสภาพนอกอาณาเขตเนี่ยนะฮะคือ extra territoriality เนี่ยหมายความว่าอะไรคือหมายความว่าถ้าคนของเขาเนี่ยทำผิดในประเทศเราศาลของเรา ไม่สามารถตัดสินคดีได้ต้องมอบนักโทษหรือผู้ทำผิดเนี่ยไปให้คนของเขาตัดสิน คดีเองนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ฝรั่ง อยากได้เขาบอกว่ากฎหมายไทยเนี่ยมันดีกฎหมายสยามมันดีทุกอย่างแต่การปฏิบัติมันไม่ค่อยจะ เที่ยงตรงอะไรจะไม่ค่อยจะเที่ยงธรรมแล้วก็ไม่ค่อยจะดีนะ มันคาดไม่ถูกว่า